สำหรับใครที่ไม่มีเวลาออนเกมนะครับ ทางผมมีบริการรับฝากออนเวลาสะสมภายในเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออน 20,000 นาทีหรือ 12,000 นาที ในราคาไม่เกิน 200 บาท โปรโมชั่นพิเศษออน 20,000 นาที มีแถมออนไลน์เช็คชื่อให้ครบ 25 วันด้วย ใครสนใจติดต่อ Facebook ส่วนตัวได้เลยครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมา
แต่ไม่เยอะ
เล่นบอมแมทสไนนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับ Just Kai ด้วยนะครับผมอ่ะห้องนี้ก็โนน้อยนะครับ โนแค่เลือด104 หน้าไม้ปืนกลแล้วก็มีด แล้วก็พวกปืน 8.5 นะครับ พวกปืนเกรียนๆ 8.5 ทั้งหลายนะครับผม โอเค แล้วสไนที่ผมจะมาเล่นเนี่ยเป็นสไน Summer Splash คู่ใจของผมนั่นเองนะครับ เป็นสไนที่ผมชอบเล่นมากนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องคลิกขวาซูมยิงนะครับผมมันก็ยิงโดนนะครับ ไปอีกคนนึงตัวฟรีไปเลยฟรีจริงเปล่าไปครับรีบวิ่งไปครับตัวฟรีจริงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไป ตอนนี้ผมโคตรชอบเลยนะ ระยะใกล้นี่คือยิงมันมากเลยสับ 3-1 อ่ะ ไปก็ให้เขมเขา สุ่มบาร์เนาะคนนี้เขาสุ่มบาร์เป็นนะครับรู้จุดคนนี้ ไป ผมก็ไม่ได้เล่นสไนนานแล้วแหละไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ น่าจะเล่นได้แหละเพราะว่าสไนตัวนี้เป็นสไนที่ผมคุ้นชินนะครับเป็นสไนที่ผมแบบว่าถนัดมาก ฝั่งนู้นโดนสุ่มยับเลย ต่อด้วยเพื่อน
เดินเดิน
ตรงไหนเอ้ยท้ายเนินปึ้งใต้เอาไม่ได้เพื่อนเอาไป อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้อยู่นี่หรือเปล่า ไม่มีว่ะแต่ผมว่าอยู่แถวนี้แหละเอาเกิดเราเหรออุ้ยไปไวจังวะแป๊บรอแป๊บกำลังไป
เกิดเหรอ
อ๋ออ๋อก็ว่าทำไมวิ่งเร็วถือ
โอ้วิ่งช้ามาก
AGB มา
ใช่เหรอ
เออ AGB
อ๋อห้องมันไม่โนด้วยก็ปล่อยมันเล่นไปแต่อย่าฟันก็พอ
แต่ห้องมันไม่โนไง เออ
ไป ต้องระวังนะครับฝั่งนู้นแม่งมีมีด AGB โอ้โห ไปครับไปครับ ไปอุ้ยมีวัดนี้ เฮ้ยโจ้แตกไปดี นี่ครับ ผมเล่นแบบ no scope นะไม่คลิกขวาซูมยิงด้วย ไปรีบไปเลย
จุด A จุด
กำลังไป ผมว่าระเบียงหรือเปล่าไม่มี ไปไหนหมดแล้วอ่ะตายหมดแล้วเหรอ ตัวนี้ฟรีตัวนี้ฟรี หรือเปล่า ไม่มีว่ะวิ่งไปไหนแล้ว เอ๊ะหายไปไหนเนี่ยตัวเนี้ย
กว้างปะ
ไม่มีนะวิ่งผ่านมาแล้วอ่ะ
กูโดนยิงเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะหาดูไม่ต้องแล้วเพื่อนยิงแล้ว
เอออยู่เชื่อม
โหแล้วเกมไวมากเลยตอนนี้คือ6-0แล้วอ่ะเฮ้ย
เมื่อกี้กูโดนยิงมาตกใจ
ถ้าเปลี่ยนด่านมันจะมีคนเล่นอยู่ไหมเนี่ยหรือว่ามันจะออกกัน ไม่รู้เลย ไปครับวิ่งไปกว้างเลยผม มาอุ้ยอุ้ยเฮือตาย เฮ้ยกว้าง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 เยอะกว้างเยอะ เมื่อกี้ผมติดอะไรวะ
กำลังยิงไป
เออสุ่มสุ่มสุ่มกว้างสุ่มกว้างให้หน่อย
เชื่อมขึ้นปะน่ะ
ยังแต่เพื่อนบอกอยู่บีหมดเลย มาแล้วเชื่อมาแล้วเชื่อมาแล้ว นี่ต้องดู just kite นะครับนี่แพนกล้องมาที่เขาเลยเขาสุ่มบาร์ได้อยู่แล้ว ระเบียงระเบียงระเบียงสุ่มได้ป่ะระเบียง ระเบียงหน่อย โอ้บาร์อะไรวะเนี่ย <laughs> ตอนมันถือเข้าห้องผมก็นึกว่ามันเล่นบาร์ทอง ไม่เอาบาร์ทองมาเล่นหรอหรือว่าไม่ได้เอามา เฮ้อโดน
โอ้โหหันไปทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรานำมาเยอะแล้ว มีเวลามีเวลา ตอนนี้ผมก็คิวไป3แล้ว3ได้2โอเค วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป บีดีกว่ากว้างเลย ไปคราวนี้เอาใหม่นะครับตอนที่แล้วพลาดนะครับ เฮ้ยอุ้ยโดนอีกแล้ว เฮ้อ อยู่กล่องใหญ่กล่องใหญ่สุ่มได้ปะสุ่มกล่องใหญ่ให้หน่อย เพื่อนจะสุ่มได้ปะวะน่าจะได้แหละเขมมันยิงรู้จุด
กำลังสุ่มไป
มันยิงได้แล้วผมเชื่อฝีมือเพื่อน เอาลูกหมดปะเนี่ย <laughs>
เชื่อม
โอ้เยดเยดดูเขาสุ่มบาร์ เยด เดี๋ยวผมดูแป๊บว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ไม่มีนะครับสไลด์ไม่มี ทะเลไม่มี ยาวไม่มี น่าจะอยู่เกิดเอ้ยอยู่ทะเลอยู่ทะเล สุ่มทะเลได้ปะ ดูครับดูเพื่อนผมสุ่มทะเลนะครับดูซิว่าจะโดนหรือเปล่าใช่ใช่อยู่แถวทะเล
ทะเลเลยเหรอ
ตอนนี้ไปไหนแล้ววะเอออยู่ทะเลอยู่ทะเลเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ลงเบียร์
เพื่อนยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ไม่ต้องแล้ว <laughs> ช้าไป ยิงไปเท่าไหร่แล้ววะโอ้ยเข็มยิงไป6แล้วว่ะสไนที่คนเมื่อกี้ยิงผมอ่ะไอ้ที่หนึ่งฝั่งแดงอ่ะก็โกงอยู่นะสไนตัวนั้นอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าห้องบอมแมทมันโนหรือเปล่าถ้าเกิดมันโนเต็มๆอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าต้องระวังนะครับฝั่งหนูมันมีสุ่มบ้าง ต้องระวังต้องระวัง เออไม่ได้นะครับไป
ตรงไหนเข้าบอกด้วยนะ
โย่ ได้ ถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนเราเต้นอยู่บีนะครับตอนนี้ เดี๋ยวโดนสุ่มบาร์ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยมันเอาสไนนี้มาเล่นกับผมนี่ไงล่วง ไปครับไปครับ ฝั่งนู้นแตกไป3แล้ว แตกไปครับอยู่ดีก็หลับอุ้ยอีกแล้วโดนปาดเอ้ยท้ายเนินท้ายเนิน วิ่งเกิดมาแล้วเกิดมาแล้ว
ยิงไม่ถึงยิงไม่ถึง
ยังไม่ถึงเหรอตอนนี้มันอยู่ตรงแถวรถอ่ะแคบเกิดแถวรถอ่ะ สุ่มได้ปะ เอาเพื่อนผมไปไหนวะ อ๋อนึกว่าตายไปแล้ว อีกตัวนึงอยู่ไหนเนี่ยหาแป๊บ อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถตัวเดียว
โอเค
วิ่งไปแคบเกิดมาแล้ว อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน ที่ต้องให้เพื่อนผมสุ่มโอ้ไม่ได้ <laughs> เพื่อนผมสุ่มไม่โดน
ยิงตามไปไม่ทันเลย <laughs> ยิงไม่โดน
<laughs> มันทะลุถึงอยู่ใช่ปะ
มันเหมือนมีสุดระยะของมันอะ
อ๋อ ใส่นี่ดิระยะยิงเพิ่มดิช่วยปะวะ
ไม่ช่วยไม่ช่วย
มันช่วยปะไม่ช่วยใช่ปะ
ไม่ช่วย
อุ้ยมาอีกแล้วคนนี้มาอีกแล้วผมตายแน่เลยผมถอยก่อน เพื่อนแตกข้างอุ้ยมาแล้วเฮ้ยเอ้ยแคบเกิดแคบเอ้ยไม่ใช่ดิแคบบีแคบบีวิ่งมาแล้วท้ายสามท้ายสาม เอ้ยทำไมรอบนี้ผมยิงไม่ได้เลยวะเนินเกิดเรา อยู่เนินเกิดเราหมดเลย
หันเป้าตามไม่ทันวะ
แตกไป เออไม่เป็นไรมึงตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วมันดันเข้ามาไง
<laughs> เฮ้ย
รีเฟกโควิดแต่ไอ้เหี้ยมันหันได้ไม่เหมือนก่อนอะ
ตัวไปละตัว
รอต้องรอต้องรอใครเลือดเกินไม่มี
หลังเข้า
เพื่อนเราแตกหมด เอาดีเอาหน่อยเอาหน่อย ไอ้แบงค์เอาหน่อยดีโอ้ตาย <laughs> ได้ไงอ่ะ มาเล่นกันขำๆครับ8-2แล้วเรานำเยอะอยู่นะครับ ไปครับ โอ้โหนี่ขนาดตอนเย็นเนี่ยผมเล่นน่ะคือสร้างห้องมาแล้วผมก็นึกว่าจะไม่มีคนมาเล่นซะแล้วนะครับปรากฏว่ามีคนมาเล่นนะครับ เฮ้ยนึกว่าจะไม่มีซะแล้วคือแบบรอนานมากกว่าจะมีคนเข้ามาเล่น แต่ก็มีจนได้นะครับ อุ้ยโอ้โห ไอสไลด์บีขึ้นมาแล้ว เชื่อมเกิดเรา
เชื่อม
เชื่อมเราเชื่อมเรา อยู่ไหนแล้ววะตอนนี้ เออ อยู่เชื่อมเราเชื่อมเรามันยังไม่ลงมาเกิดเรา มาเพื่อนเดินหน้าลุยบนหัวมึงอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
<laughs> ไม่ได้วะยิงไม่โดนเลย
<laughs>
ปวดหัวเลยเนี่ยเสียงมันดังมาก
เฮ้ยทำไมกูยิงไม่ค่อยโดนเลยวะ ติด-2แล้วเนี่ย ไปครับ สงสัยต้องเล่นสุ่มบาร์แล้วมั้งเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนที่เล่นบ้างดีกว่า เปลี่ยนมาเล่นในโกบ้างดีกว่า ถ้าไม่โดนสุ่มล่วงซะก่อน มีใครยิงดักปะวะเฮ้ยย่อ เฮ้ยถอยก่อนเอ้ยมีคนเล่นหน้าไม้เอ้ยหน้าไม้ปะน่ะ
หน้าไม้
อุ้ยอุ้ยถอยก่อนถอยก่อน อยู่ที่วางเอเฮ้ยเฮ้ยบีเฮียมาได้ไงท้ายบีเกิดเรา เอ้ยทำไมหลุดอ่ะ
ไม่มีใครดูท้าย
ไม่มีใครดูท้ายบีหรอ
ใช่
โอ้โหจบแล้ว เดี๋ยวเราต้องดูท้ายบีแล้ว มีคนมีมีดอ่ะมันเข้ามาหล่อยเราได้อยู่แล้ว
เฮียกูอยู่สกาเลตได้
หนักเลยหนักเลยรอบนี้
ก็เฮียแล้ว
ตายหมดแล้วสู้ๆ อยู่ยาวอ่ะ มาแล้วมาแล้ว เย็นโหดกันไปเปล่า ดูให้อยู่ดูอยู่เพื่อนแค่มันไม่มาแล้ว
ไม่ได้มาแคบหรอก
หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ท้ายกับยาวเลย
เหมือนเมื่อกี้เห็นสัตว์เลี้ยงใครอ๋อไม่ใช่คิดไปเอง แคบแคบ ไม่ข้างเกิดเราดิแคบเกิดเราดิ อยู่ยาวแล้ว สัตว์มาทางไหนบ้างวะเนี่ย
สองทางอะ
สองทางเลยเหรอ แคบเกิดเราไม่น่ามีมั้ง
แม่งตัวนั้นมันก็วิ่งเล่นอยู่
เออ
เนี่ย
เอาหน่อยเอาหน่อย แตกแน่มึงเจอเพื่อนกูยิงไปโอ้โหทั้งหน้าทั้งหลัง ไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนไม่ไหว เพื่อนไม่ไหวเฮ้ยได้อยู่โคตรโหดเอาหน่อยเอออย่างงี้ดิ
ได้อยู่วะ
เย้แอคเลยอ่ะ
ติดโควิด
<laughs> โอ้โหอยากยิงได้เหมือนเพื่อนจัง ไปดิ โอ้ถ้าเกิดวัดยาวนี่ผมไม่รอดแน่เลยวะถ้าวัดยาวอ่ะ ถ้าวัดได้ ผมคงไปแล้วแหละ ไปครับไปครับ โอ้โห เนินเนินเนินสุ่มได้ปะ เอาเพื่อนแตกไปแล้วถอยก่อน ถอยกลับก่อนถอยกลับก่อนครับ
เกิดเราเข้าเกิดเราเข้า
เกิดเราเหรอเฮ้ยมาไวจังเฮ้ยเชื่อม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 
เชื่อมเกิดเราแล้วเกิดเราแล้ว มีคนดูบี
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บกำลังไปนะครับ กระสุนผมบรรจุมาเยอะด้วยตอนนี้เฮ้ยใครยิงผม
ในเกิดกับยาวโก
แป๊บนึงเพื่อน อุ้ยยิงไม่ทัน เฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ยไม่โดน
สักตัวสักตัว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อย่าโลกดิอย่าโลกดิ
เฮ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย กด3-1ไม่ได้ <laughs> อะไรอ่ะ เออกูสับ 3-1ไอ้เหี้ย
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย สุ่มแต่เกิดเลยเหรอ48แล้วว่าติด-4แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เฮ้ยโอ้โหกว้างกว้างกว้าง แล้วก็วิ่งไปแคบอะไรวะไม่ได้เล่นสไนนานแล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองฝีมือตกไงไม่รู้ ไปบุกเลยครับผม ไปย่องย่องค่อยๆย่องจะมีใครสุ่มบ้านมาหาผมหรือเปล่าอุ้ยไม่โดนถอยก่อนถอยก่อน
เข้า
ปีมาแล้ว
บีมาแล้วเหรอ
เปิดเราว่าเข้ายาวว่าเข้าเพื่อเราไม่เปิดไมค์บอกเลย
เออยาวยาวนี่ไงแตกไปสอง พยายามอยู่ บีใช่ปะทั้งหมดเนี้ย เฮ้ย ปาดออกมาออกมาอุ้ยโอ้โหตาย <laughs> โอ้โห แตกเลย
กันยากอะเพื่อนเราตายไม่บอกจุดสักคนนะเหมือนเล่นอยู่สองคนนะ
<laughs> เพื่อนเราตายไม่บอกจุดกัน
ถ้ามันไม่บอกจุดมันเล่นยากนะ
ใช่ใช่มันเล่นยากจริง เฮ้ยแต่พอได้อยู่เว้ย เมื่อกี้ยิงได้ทั้ง2 คิว ไปครับ วิ่งเข้าโกเลยดีกว่า เฮ้ยโกโกสุ่มดิสุ่มดิ แตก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  ไป ท้ายมาแน่ผมว่า ท้ายยังไม่มานะกว้างก็ไม่มา
เชื่อมเนี้ย
อันในโกสุ่มให้หน่อยเพื่อน เพื่อนเพื่อนสุ่มโกให้หน่อยไม่ต้องแล้วกูแตก
เดี๋ยววะ
โอ้โห มันอยู่ในโกอยู่ในโกอยู่ในโกสุ่มมันสุ่มมัน
ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่สุ่มในโกเลยเอ้ยใครมีบาร์สุ่มในโกให้หน่อยดิในโกมี
หลังเข้าเอ้ยไทยบีออกแล้ว
ไอ้มันแตกแล้ว ใช่เหรอท้ายบีท้ายบีออกแล้วเหรอ
เออเมื่อกี้ ออกแล้วกูตายแล้ว
ท้ายบีท้ายบี เพื่อนวางเอนะ เอ้ย เดี๋ยวดูก่อน เพื่อนสุ่ม ไม่ต้องแล้ว ตัวนี้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนน่าจะอยู่แถวแถวบีละมั้ง
ปีแหละ
น่าจะบีแหละเอออยู่กว้างกว้างสุ่มกว้างได้ปะเอามึงตายแล้วนี่หว่า
กูตายแล้วโดนหลอยเมื่อกี้โดนยิงต่อหน้าเลยแม่งโผล่มาแป๊บเลย
<laughs>
<chuckles>
ไปครับ วิ่งไปไปไหนดีวะ มีอาการ บีเลย ขอยิงแบบเน้นๆได้ป่ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยชิบหายเอาเฮืออยู่แคบอยู่แคบ แคบมาเต็มเลยเชื่อมเราเชื่อมเรามาเชื่อมแล้วเออสวยแล้วก็มีที่วางบีด้วย ที่วางบีที่วางบี สุ่มได้ป่ะที่วางบีอ่ะ
วางบี
ขึ้นระเบียงแล้วขึ้นระเบียงระเบียง โอ้เพื่อนเพื่อนกูโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย
ยาว
สองลุมหนึ่งไอ้ระเบียงเขมระเบียง <laughs>
หลายตัวเกิน
เรากันไม่ได้อ่ะ
ก็ใช่
เรากันไม่ค่อยได้
มันไม่มีใครบอกจุดด้วยมันเงียบกัน
เออ
มึงบอกคนเดียวไม่ไหวหรอก
เอ้ยเดี๋ยวกูบอกเพื่อนเอง กูบอกจุดเพื่อนเอง แป๊บนึงเปิดมองแป๊บ มาเต้นเต้นจะมีใครสุ่มบาร์มาหาผมปะวะเดี๋ยววะไม่กล้าแบบเต้นอยู่เฉยๆอ่ะ โอ้โหแต่งไหนกันวะเนี่ย ต้องรอมันมาใกล้ๆก่อนปืนนี้ยิงระยะใกล้มันยิงดีนะครับ ต้องแบบว่าประชิดเลย วางบีเลยก็ได้ เพื่อนวางบีนะ มาเราเต้นรอเลย เต้นดูก่อนเลย ผมว่าน่าจะอยู่ในเกิดมันวะ เอามีดฟันได้ไหม
ท้ายบี
ท้ายบีเหรอโอเค แตกแตกแตกดิ
พอ sound card มันพังเสียงมันจมกันไปหมดเลย
มา มาเอ้าไอ้เหี้ยที่วางบีที่วางบี
โอ้โห เชี่ยเร็ว <chuckles>
ไอ้เหี้ยเอ้ยเป้ามึงก็ตรงเกินในปืนเนี่ย
มึงน่าจะ no scope โดนนะไม่โดนเฉยเลยเมื่อกี้
เออ no scope ไม่โดนเฉยเลยโดน nerf ปะวะ สงสัยโดน nerf แน่เลย <laughs> เดี๋ยวกูคิดไปเองวะ
อาจจะ เออ
สกอร์เท่าไหร่เนี่ย7-13 <laughs> ก็แบบครึ่งครึ่งอ่ะยิงครึ่งหนึ่งตายครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนไม่โดนได้ไงเออตาย <laughs> ที่วางบีที่วางบี แล้วก็วิ่งมาเชื่อมเราละ
ไอ้เหี้ยไม่โดนเฉยอะไรวะ
เชื่อมเรา ตายยังวะโอ้โห ชิบหายแล้ว
อ๋อ
2-4โอ้โหตัวฟรีอีก แบงค์สู้ๆแบงค์ โอ้โหไม่ไหววะแม่งมาเยอะจัด <laughs> เราเล่นกันไม่ค่อยได้เว้ย เราต้องเป็นฝ่ายบุกแล้ว ไอ้ฝั่งนู้นมันมีคนมีมีด AGB ไง มันวิ่งมาทันอยู่แล้ว นะครับดูที่ว่าผมยิงได้ไหมรอบนี้ เล่นแบบใจเย็นสุดแล้วโอ้โหยิงไม่โดน
เขามี GB
นี่ ยิงแม่งงี้เลย กองใหญ่กองใหญ่ เอาเพื่อนแตกทางมาแล้วกัน มันตายวะไอหัวดินเมื่อกี้ ไป
อยู่ไหนอีก
ไม่รู้เหมือนกัน น่าอยู่เกิดหมดเลย ในโกในโก
วิ่งโก
โกโก ลุมมันลุมมันลุมมันเฮ้ยผมยิงไม่โดนเฮ้ยไล่ประชิดนะเนี่ยเออโดนสักทีอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ตัวฟรีฟรีเหรอไม่เห็นมีเลย
ฟรี นี่ไงเพื่อนเราไปยิงแล้วโห
โอ้จบแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับก็อาจจะยิงไม่ค่อยถูกใจใครสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวแก้มือนะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย